ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นดอกไม้ง่ายๆกันนะคะ เป็นวุ้นดอกไม้ทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะทำด้วยวุ้นกะทิล้วนๆและทำเป็นวุ้นดอกไม้สีล้วนนะคะ ซึ่งแต่ละดอกเนี่ยไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สีแต่ละดอกเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ดอกไม้จะมีทั้งหมด 4 แบบ เราจะทำด้วยกันทั้งหมด 2 เซตนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยดูความแตกต่างว่าดอกไม้แต่ละดอกและก็แต่ละสีนะคะ ออกมาจะสวยงามขนาดไหน แล้วแพ็กเกจที่ใส่นะคะ เราจะหาแพ็กเกจอะไรมาใส่เพื่อที่จะสามารถทำขายได้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปชมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ฟองดองดอกไม้ด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะคะ แต่ละแบบเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ จะมีเลขกำกับอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะสำหรับพิมพ์เนาะ แล้วก็สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรค่ะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ 250 มิลลิลิตร ผงวุ้น 1 ช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 80 กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า 250 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น 1 ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลยกะทิ 250 มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย 80 กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทำดอกแรกกันนะคะ เซตแรกเราจะทำเป็นวุ้นดอกไม้เนี่ยสีโทนอ่อนๆหวานๆหมดเลยนะคะ จะไม่ทำสีเข้มเลยค่ะ ดอกแรกนะคะ เราก็จะทำเป็นดอกไม้สีชมพูอ่อนค่ะ คนได้ที่แล้วเทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ วุ้นดอกไม้ดอกที่2นะคะ จะทำเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวก็จะทำสีเขียวอ่อนค่ะ ดอกที่3จะทำสีม่วงค่ะ ดอกที่4เราจะทำสีฟ้าอ่อนนะคะ ตอนนี้วุ้นดอกไม้ทั้งหมดก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เราก็นำวุ้นดอกไม้ออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาแกะกันค่ะ จะมาดูความสวยงามกันนะคะ พิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำลงดันตรงกลางค่ะ จะหลุดออกง่ายดายมากนะคะ นี่ค่ะ แต่ละดอกแต่ละดวงนะคะ จะสวยงามหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะคะ เรามาทำเซตที่2กันค่ะ ตักแบ่งวุ้นกะทิมาแล้วนะคะ เราก็จะผสมสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะ คลิปนี้นะคะ เซตที่2เราจะใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะ ดอกที่2นะคะ จะทำสีส้มค่ะ ดอกที่3นะคะ จะเป็นสีแดงค่ะ ดอกสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำวุ้นดอกไม้เซตที่2ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะ แต่ละดอกนะคะ เราจะไม่ทำสีเข้มเลยค่ะ จะทำสีโทนอ่อนๆหวานๆนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเราจะทำขายนะคะ หรือว่าเอาไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ก็หาแพ็กเกจกล่อง4ช่องแบบนี้นะคะ ใสๆเนาะมาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ 1ดอกนะคะ ก็จะพอดีกับกล่องเป๊ะเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ จะได้เป็นกล่องแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ สามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นดอกไม้ง่ายๆของเราค่ะ หาแพ็กเกจกล่องสี่เหลี่ยม4ช่องแบบนี้มาใส่นะคะ พอดีกับช่องเป๊ะเลยค่ะ แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์ดอกไม้สวยๆทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ